คุณงมงายหรือเปล่า คุณไม่ตัดผมวันอังคารหรือเปล่า คุณเชื่อว่าคันมือขวาคุณจะรวยขึ้นไหม หรือคุณคิดว่าเรื่องงมงายนั้นมันบ้าบอมาก เรามีสิบอันดับเรื่องงมงายสุดประหลาดจากรอบโลกมาเล่าให้ฟัง บางอันก็ดูบ้า บางอันก็ตลกมาก youcurious ค้นพบมากขึ้น รู้มากขึ้น หนึ่ง ประเพณีของชาวฟิลิปปินส์ที่เรียกว่าแพ็คแพ็คระบุว่าผู้คนไม่กลับบ้านทันทีหลังจากกลับจากงานศพ คำว่าแพ็คแพ็คที่จริงแปลว่าการสลัดสิ่งสกปรกออก ตามความเชื่อนี้ วิญญาณร้ายหรือวิญญาณของผู้ตายอาจเข้ามาในบ้านได้ ผู้ร่วมไว้อาลัยควรแวะที่ร้านอาหารหรือร้านค้าก่อน เพื่อจะทิ้งวิญญาณร้ายไว้ที่อื่น สอง เมื่อพูดถึงเรื่องคนตาย อยากปกป้องคนที่คุณรัก อย่าพูดเชียร์ด้วยน้ำเปล่า ความเชื่อของคนเยอรมันกล่าวว่าถ้าเชียร์ด้วยน้ำ แสดงว่าคุณกำลังแช่งคนที่คุณดื่มด้วยให้โชคร้ายหรือให้ตาย ความเชื่อนี้มาจากตำนานเทพเจ้ากรีก ซึ่งเชื่อว่าคนตายจะดื่มน้ำจากแม่น้ำเลตเพื่อลืมชีวิตในอดีต เพื่อที่พวกเขาจะได้ก้าวไปข้างหน้า ดังนั้นชาวกรีกจึงมักจะดื่มอวยพรด้วยน้ำเปล่าเพื่อส่งคนตาย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางไปยังที่ไกลโพ้น เอ้างั้นก็หลีกเลี่ยงความเกรี้ยวโกรธของเทพเจ้ากรีกและพูดเชียร์ด้วยเบียร์ สาม มีความเชื่อหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับการให้ดอกไม้ในรัสเซีย ความเชื่ออย่างหนึ่งก็คือการให้ดอกไม้สีเหลืองหมายความว่าคุณกำลังด่าเพื่อนว่านอกรีตหรือไม่ซื่อสัตย์แล้วก็ทะเลาะกันหรือแม้กระทั่งเลิกคบกัน ดังนั้นเพื่อไม่ให้เพื่อนชาวรัสเซียโกรธคุณก็ควรให้ดอกไม้สีแดงหรือสีขาว หรือช็อกโกแลตก็ได้ สี่ ในประเทศเซอร์เบียเชื่อกันว่าถ้าคุณสาดน้ำตามหลังคนที่กำลังจะออกไปทำงานสำคัญ เดินทางหรือไปสอบจะนำโชคดีมาให้ หรือว่าน้ำหกหรือน้ำไหลเป็นสัญลักษณ์ของความคล่องตัวและความสะดวกในการเคลื่อนย้าย แต่ถ้าทิ้งขยะลงน้ำถือว่าหยาบคายมาก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ห้า คนท้องทั่วโลกมักจะถูกบอกว่าควรกินอะไรและควรหลีกเลี่ยงอะไร แต่ในเกาหลีมีความเชื่อเกี่ยวกับรูปร่างของอาหารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย การแทะอาหารที่ไม่มีรูปร่างหรือไม่สมส่วนในขณะตั้งครรภ์หมายความว่าเด็กที่เกิดมาจะขี้เหร่ นี่มันประหลาดมาก อย่าโทษแม่ที่คุณจมูกบี้ เพราะเราทุกคนสวยและคุณก็รู้อยู่แล้ว หก ในขณะที่ผู้คนทั่วโลกต่างทักทายปีใหม่ด้วยการดื่มฉลองหรือจูบกัน แต่ในสเปนมีประเพณีที่จะกินองุ่น สิบสอง เม็ดให้ตรงเวลาเที่ยงคืน ทำไมล่ะ คุณสงสัยใช่ไหม เป้าหมายก็คือเมื่อนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืน ให้กินองุ่นทีละลูกใน สิบสอง วินาที องุ่นแต่ละลูกแสดงถึงความโชคดีในแต่ละเดือนของปีใหม่ คุณเริ่มต้นด้วยความหวังทุกอย่างก็จะดีตามไปด้วย เป็นไอเดียที่ดีทีเดียว ถ้าคุณไม่มีใครให้จูบ เจ็ด เคยน้ำลายย้อยไหม มันอาจจะเกี่ยวกับจูบก็ได้ ในไนจีเรียมีความเชื่อที่น่าสนใจว่าคุณไม่ควรจูบทารกที่ริมฝีปาก ไม่อย่างนั้นโตขึ้นพวกเขาจะน้ำลายย้อย แม้มันไม่จริง แต่คุณก็ไม่ควรจูบทารกที่ริมฝีปาก แปด ผมคิดว่าเราเพิ่งค้นพบเทคนิคการต่อต้านริ้วรอยที่ถูกที่สุด เอาผลโอ๊กใส่ไว้ในกระเป๋า ใช่แล้ว ผู้หญิงในอังกฤษโบราณมักเก็บผลโอ๊กไว้ในกระเป๋า เพื่อให้แน่ใจว่าจะมีผิวพรรณอ่อนเยาว์ เพราะเชื่อกันว่าต้นโอ๊กมีอายุยืนยาว และปัดเป่าความเจ็บป่วยที่มาจากอายุที่มากขึ้น เยี่ยมไปเลย เก้า ถ้าคุณอยู่ที่ตุรกี อย่าคิดที่จะเคี้ยวหมากฝรั่งตอนกลางคืน เพราะเชื่อกันว่าคุณกำลังเคี้ยวเนื้อศพอยู่ ถ้าเกิดมันเป็นวันสำคัญ และคุณกำลังอยู่ที่ตุรกี ก็ใช้น้ำยาบ้วนปากแทนดีกว่า สิบ การมอบรองเท้าให้คนพิเศษ ไม่ใช่แค่การเป็นคนรักที่ห่วย แต่ยังทำให้เขาหนีไป ในเกาหลีใต้การให้รองเท้าเป็นของขวัญเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลย ทำไมเหรอ ความเชื่อบอกว่าการให้รองเท้าแก่คนรักจะทำให้เขาหนีไป เป็นไปได้ว่าจะไปอยู่ในรองเท้าคู่เดียวกัน คุณชอบความเชื่อสุดประหลาดข้อไหนมากที่สุด ถ้าคุณรู้หรือเคยได้ยินความเชื่อประหลาดๆ คอมเมนต์ด้านล่างบอกเราหน่อย เจอกันใหม่คราวหน้า